หลุดปากลูกคนที่สองยกทั้งบ้านไปต่างแดนแห่จับพิรุธชาคริตแอนลงรูปเดี่ยวแฟนคลับถล่มไอจียับลุ้นขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกอ่อนควงคู่กันมาเปิดใจย้อนเล่ากระแสดราม่าหลังประกาศแต่งงานสำหรับอดีตพระเอกไม้เลื้อยชาคริตแย้มนามและภรรยาแอนพันธิราเขาสอนให้เรารู้จักคำว่ารักคืออะไรสอนให้เรารู้จักว่าการมีคุณค่าในแต่ละวันมันคืออะไรเมื่อก่อนเป็นคนห้าวๆอยากไปไหนก็ไปแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกอยากกลับบ้านรู้สึกว่าเขาเติมเต็มจนเกินรู้สึกว่าการกลับมาอยู่บ้านการมีความรักในครอบครัวมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆแต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่ต้องฝ่าฟันต่างๆนานาโดยเฉพาะคุณแอนมีคอมเมนต์ต่างๆว่าไม่เหมาะสมไม่สวยค่อนข้างแรงมากด้วยค่ะอย่างเรื่องงานแต่งงานเราก็มีการเตรียมมาพอสมควรเพียงแค่เราไม่ได้บอกใครเพราะเราอยากแต่งกันเงียบๆแต่ว่าก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเชิญหรือว่าเพื่อนฝูงที่เราเชิญเขารู้ว่าต้องมางานวันนี้แต่พอวันที่ข่าวออกมาใกล้กับวันที่แต่งเต็มทีแล้วซึ่งเราก็คุยกันตลอดสิ่งที่มันทำให้เราผ่านมาได้ก็คือตัวเขาด้วยตัวครอบครัวด้วยส่วนด้านหนุ่มชาคริตเผยว่ารองครับก็เสียใจว่าเขาทำอะไรผิดผมก็บอกว่าขอโทษเขาไปสิ่งที่เราไม่ได้บอกใครตอนนั้นเพราะว่าเราก็อยากมีชีวิตเหมือนคนทั่วไปเพราะด้วยความที่เป็นตัวเราเองสิ่งที่ผมกลัวที่สุดที่ทำให้อยู่กันไม่ได้ก็คืออาจจะไปกระทบกับครอบครัวเขาหรือเปล่าที่แบบภายในสามชั่วโมงภายในข้ามคืนทุกคนมาสนใจเพราะเขาใช้ชีวิตปกติมาตลอดนั่นคือสิ่งที่เราเป็นห่วงมากกว่าแต่ว่าบางทีมันมาพร้อมกับสื่อสังคมอะไรอย่างนี้มันมาเป็นของคู่กันซึ่งตรงนี้มันต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กว่าที่คนจะเริ่มเข้าใจแต่กว่าจะถึงวันนั้นผมกลัวว่าผมจะอยู่กับเราไม่ไหวมันก็เลยกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์เราเองกับสังคมแต่ว่าเป็นการพิสูจน์เราสองคนเองด้วยซ้ำว่าเรารักกันจริงหรือเปล่าเราอยู่ด้วยกันได้ไหมทุกวันนี้มันเป็นบทสรุปที่ออกมาผมว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามก็ดีใจที่ทุกคนเข้าใจและทุกวันนี้ประเด็นพวกนี้ก็หายไปแล้วและตอนนี้เองครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆแถมยังรักกันมากๆและยังมีแฟนคลับที่คอยติดตามว่าเมื่อไหร่พ่อชาคริตและแม่แอนจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองอีกครั้งล่าสุดทั้งแอนและชาคริตได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ต่างประเทศด้วยกันซึ่งแอนได้โพสต์ภาพหวานๆลงอินสตาแกรมพร้อมทั้งแคปชั่นระบุว่าลูกมาด้วยนะหลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิจะมีข่าวดีไหมนะทำน้องให้พี่โพได้แล้วจ้าแม่แอนจะมี baby โนสองหรอคะดีจังเลยค่ะน้องสาวพี่โพต้องมาแล้วล่ะโชว์ความสามารถหน่อยนะน้องสาวพี่โพต้องเข้าแล้วค่ะน้องโพอยากมีน้องแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่แต่จะมีข่าวดีเรื่องอะไรนั้นต้องรอฟังจากปากแม่แอนเองดีกว่าจ้า